สวัสดีครับอยู่กับเราน้องลักกี้พี่โดโด้ครับวันนี้ก็ พาเด็กๆขึ้นมาอยู่ป่าเหมือนเดิมนะครับ ไปเที่ยวป่ากันนะครับวันนี้ เป็นไงครับ วันนี้บรรยากาศร้อนนะครับกินออกจะสายหน่อยก็เข้าไปนิดๆหน่อยๆนะครับเอามาอยู่แถวป่าเล็กๆน้อยๆความน่ารักเด็กๆก็จะมีความสุขตลอดนะครับถ้าได้ออกป่าได้ออกเที่ยว ก็จะเน้นอยู่กับธรรมชาติครับผมไปลูกไป ตามไปเลย ไปไป เดินตามพี่บัวงามเข้าป่าใหญ่ไง ไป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 เดี๋ยวค่อยไปเล่นในป่านู่นไป ดันต้นไม้ในป่าไปลูกไป ไปปะ ไปไป เราก็จะผูกไม่ไกลนะครับเราจะไว้แถวๆนี้แหละครับเพราะว่า วันนี้กลัวฝนตกบรรยากาศมันร้อนเนาะ อยู่ป่าวันนี้ลูกเอ้าเต็มที่ไปเลย น้องช้างเราก็จะผูกให้อยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะครับแต่เน้นน้มล่มเป็นหลักนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อน ตอนเที่ยงนะครับ อะไรลูก ไปถูดินวะอยากถูก็ถูต้นไม้เยอะ ไม่ถูอ่ะ นี่ก็พี่บัวงามอยู่นู่นครับ ก็จะพอมีหญ้าอยู่นะครับ หญ้านี่ตามนี้นะครับก็จะเก็บกิน แล้วก็ได้เล่นดินได้ถูต้นไม้ เป่าวูดหน่อยเร็ว เป่าหน่อย เป่าวูดหน่อย บอสู เอาไว้ มันเคยเป่าวูดไม่เป่า นี่ฝนจะตกหรือเปล่าครับบรรยากาศค่อนข้างร้อน ก็ถ้ามาผูกป่าเราจะใช้พื้นที่ยาวนะครับผูกประมาณสัก15 เมตรถึง20 เมตรนะครับโซ่แต่ละเชือกแต่ละตัวก็โอเคนะครับได้น้องได้ถูเล่นได้เล่น ธรรมชาตินะครับ วันนี้แบบลมนิ่งมากเลยครับแบบไม่มีลมเลยนะฮะดูครับ ก็จะผูกใกล้ๆกันมองเห็นกันนะครับเขาถึงไม่ร้องหากัน ถ้ามองไม่เห็นกันนี่เขาจะร้องหากันนะครับ กี้อยู่นี่ครับ โอ้ อยู่นี่เอง แฮปปี้อยู่นี่ครับแฮปปี้ อะไรลูกอยู่นี่เหรอ ฮะ อยู่นี่ลูก เอออยู่นี่เองโอ้ย ว่าหนูอยู่นี่เองพ่อ ลักกี้วายแล้ว ลักกี้วายแล้ว ก็จะผูกไว้ใกล้ๆกันนะครับดูในกินอิ่มแล้วก็ค่อยออกมา ไปเจออะไรกันแล้วนะ ผูกใกล้ๆกันได้เห็นหน้ากันนะฮะ ตำลึง ไปกลับบ้านก่อนลูก เดี๋ยวพ่อต้องไปตัดหญ้าให้วัวต่อ เดี๋ยวไปตัดหญ้าให้ดูต่อนะคะ นะคะหนูลักกี้ค่ะ เขา จะมองว่าผมจะไปตอนไหนนะครับถ้าผมไปแล้วเขาก็จะเล่นนะครับเป็นธรรมชาติของเขา ถ้าผมไม่ไปไม่ไปถอย ถอย ถอย เอ๊ะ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  ลักกี้ เอ๊ะลักกี้ ลักกี้ค่ะเสียงหน่อย <laughs> ไปไปเดี๋ยวพ่อไปแล้วหลบทาง หลบทาง เอาจะเบียดไปไหน หลบทาง อันนี้เราก็ อยู่ไม่นานอยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆเนาะ ไม่ต้องตามอยู่นั่นแหละ นี่ นี่ ตามทำไมหน่วยน้อยหนู หน่วยน้อยกินหญ้าเอากินหญ้าเอาหนูไม่เห็นนะลูกหนู น้อยบัวงามอยู่ใกล้ๆกันเองเดี๋ยวพ่อมารับตอนเย็นมีผลไม้ลูกไม่ต้องห่วง ตอนเย็นอิ่มแน่เนาะ ไป ไม่พอใจครับไม่อยากอยู่ เพื่อนๆเขาอยู่ไม่เห็นเป็นไรเลย ไปก่อนนะบ๊ายบาย เดินออกมาก็มาเจออาณาจักรพ่อใหญ่ดาวพอดีครับผม นี่เป็นอาณาจักรของพ่อใหญ่ดาวเป็นสวนพ่อใหญ่ดาวรกร้างมานาน หลายปีแล้วนะครับตอนนี้กำลังถาง เพื่อเอา ให้พ่อใหญ่ดาวพ่อใหญ่สมนึกมาอยู่ตรงนี้นะครับ ดูครับผม สมนึก ก็เก็บต้นไม้ใหญ่ๆไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่สมนึกกันอยู่นู่นครับ นี่ครับนี่ก็เป็น สวนของพ่อใหญ่สมนึกนะครับ แต่ก่อนเขาให้เรามาถางตรงนี้แล้วก็ปลูกหญ้าเราไม่ได้ถางนะครับนี่ดูเขาตอนนี้ก็เอารถชนแล้วก็ ถางป่านะครับเก็บต้นไม้ที่ว่าจะใหญ่ไว้นะครับไว้ร่มเย็น ครับก็พ่อใหญ่มาดูพ่อใหญ่สมนึกครับผม พ่อใหญ่ได้มาอยู่ป่าเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องด้วยพ่อใหญ่นี่เรา ไม่กล้าเอาขึ้นป่าลึกนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยจากงาของเขาด้วย นะครับก็ต้องอยู่ในความดูแลของเจ้าของตลอดนะครับเจ้าของมาถางป่าก็เอามาด้วย นะครับเพราะว่าคนเราไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าเขามีทรัพย์สมบัติที่สวยมีงาที่ยาว นะครับอาจจะเป็นที่หมายปองของคนที่ จ้องจะทำร้ายพ่อใหญ่ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมาอยู่ป่าดูครับกินกิ่งไม้ครับ แต่กินกิ่งไม้แบบนี้ก็ดีครับช้างจะได้มีวิตามิน มีกำลังแรงเชียร์แรงใจ ในการใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเจ็บปวด นะครับดูครับกินไปด้วยนิ่งไปด้วย ร้อนก็เข้าร่มครับ โอ้ดึงโซ่มาแล้ว เราต้องอยู่นะครับระยะห่างๆนะครับเพราะว่า เจ้าของเขาไม่อยู่นะครับเจ้าของทางป่าอยู่ มีร่มด้วยเวลานั้นเขาเข้าร่มครับผม นี่เป็นอาณาจักรของผู้ใหญ่สมนึกอาจจะสร้างบ้านอยู่นี่แล้วก็ลงช้างอยู่ที่นี่นะครับ ก็ ไปติดตามเดี๋ยวไปเดินรับชมครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่สมนึกนะครับ กำลังถางป่าถางอะไรแต่เก็บไว้ต้นไม้นะครับเพื่อไว้ร่มเย็น นะครับก็จะเป็น นี่ครับเอารถแมคโครเอารถมาไถด้วยนะครับไถแล้วก็ พื้นที่ช้างก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับตรงนี้มีพื้นที่ประมาณสัก4 ไร่3 ไร่ 4 ไร่เศษๆนะครับ ก็ดีนะครับมีพื้นที่ถ้าเรามีแบบนี้เราจะสร้าง โรงช้างข้างนอกอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นโฮมสเตย์เลยนะครับผม แต่เราไม่มีพื้นที่เนาะต้องทำใจครับ <laughs> ก็ นี่นะครับวันนี้ก็ พามาชมแค่นี้นะครับยังไงก็ฝาก ช่องน้องลักกี้พี่โดโดไว้ด้วยไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจนะครับสำหรับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับกดแชร์กดไลค์1แชร์1แชร์1กำลังใจ แล้วก็ขอฝากโครงการบัวขาวด้วยนะครับผมยังขาดคะแนนอยู่ประมาณสัก 70,000 คะแนนได้ นะครับยังไงก็ขอฝากแม่ๆด้วยนะครับผม ช่วยเหลือครอบครัวน้องลักกี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะปักเลขบัญชีไว้ตามล่างนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ